ดูครับ ดูครับ เพื่อนๆ นี่ละ เลี้ยงปลาบึก เบย โอ้ สถานที่ นี่กะไอ้นั่น เฮ็ดยังบ่เสร็จครับผม <laughs> 3 ปีแล้ว เพิ่นกบ <laughs> นี่นี่ผู้ใดนั่งหัว <laughs> เฮ้ย หยุด หยุด มึงเบิ่งเขื่อนมึงด้วยดิ หยุด
หยุด มึงมาเฮ็ดได้แล้วเด้อ หยุดเด้อ
เออ <laughs> บอกหยุด มันชื่อหยังก็สลายุทธ
สลายุทธ
เออ หยุด เพื่อนถามหาเนี่ย
เออ
<laughs> ผู้พันถามหา <laughs> อยู่บ้านเว้ย สกล
เอาเงินมายืมเนี่ย เฮ็ดแปดเหลี่ยมมาแล้วนี่ไป ปีนี้
เอาเงินมาให้เซยืมแน่ หยุด ยังบ่แล้วจักเทื่อ <laughs> หอคอย
เออ
3 ปีแล้ว อยู่คือเก่าอยู่ 3 ปีแล้ว เอาส่ำนี้ล่ะ
โอ้ สิแตกตับทางเหมือน
บือ มาดูปลาบึกครับ บึกนะครับ กำลังเลี้ยง เล็กๆ ครับ บ่อปลาผมเองครับ อยู่ที่บ้านนอก <laughs> ดูครับ ดูครับ เพื่อนๆ นี่ละ เลี้ยงปลาบึก เบย โอ้ โอ้ บึกล้วนเลยแม่นบ่เนี่ย อ๋อ ตัว บ่ได้แม่นในวัดได้ครับ ปลาเลี้ยงได้นี่ เลี้ยงอยู่ทุ่งนาอยู่สระ <laughs> อย่าไปเข้าใจว่าวัดได้ บ่แม่นวัดเด้อ เออ อยู่บ้านครับ อยู่บ้าน อยู่บ้าน เจ้าหน้าที่ครับ ปลาบึกกับปลาแรดครับ โอ้ ปลาตะเพียนก็มีเด้อ นี่ละชีวิตอยู่บ้าน บ่คืออยู่กรุงเทพฯ ได้ <laughs> ดูรอบๆ เลยครับ สถานที่ นี่กะไอ้นั่น เฮ็ดยังบ่เสร็จครับผม <laughs> 3 ปีแล้ว เพิ่นกบ <laughs> นี่นี่ผู้ใดนั่งหัว <laughs> เฮ้ย หยุด หยุด มึงเบิ่งเขื่อนมึงด้วยดิ หยุด
หยุด มึงมาเฮ็ดได้แล้วเด้อ หยุดเด้อ
เออ <laughs> บอกหยุด มันชื่อหยังก็สลายุทธ
สลายุทธ
เออ หยุด เพื่อนถามหาเนี่ย
เออ
<laughs> ผู้พันถามหา <laughs> อยู่บ้านเว้ย สกล
เอาเงินมายืมเนี่ย เฮ็ดแปดเหลี่ยมมาแล้วนี่ไป ปีนี้
เอาเงินมาให้เซยืมแน่ หยุด ยังบ่แล้วจักเทื่อ หอคอย
เออ
3 ปีแล้ว อยู่คือเก่าอยู่ 3 ปีแล้ว เอา ส่ำนี้ล่ะ